ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับกับพบกันอีกเช่นเคยนะครับเนาะกับก้า พารวยครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาที่วัด หลวงปู่ทองโตเนาะหลวงปู่ทองโต แต่ผมก็เดินเดินเล่นอยู่ภายในวัดครับก็ได้ยินข่าวว่า มีเซียนหวยครับอยู่ในวัดมีเซียนหวย ผมสิพาไปตาม ว่าเพิ่นผู้นั้นเป็นผู้ใดเนาะเพิ่นว่า เขาบอกเขามาหลายงวดแล้ว มื้อนี้ผมสิพาตามหาเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ไสเนาะ ได้ยินคร่าวๆแล้วว่าเพิ่นอยู่ในศาลา อยู่ศาลาโรงอาหารเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าเป็นเซียนหวย เป็นคนที่ว่าตามหาหวยนำถ้ำนำ ป่าเนาะครับเพิ่นไปหาตัวเลขมาเพิ่นก็บ่แม่นสูตรคำนวณบ่ได้ฝัน บ่ได้ฝันบ่ได้ ส่งดอก เพิ่นไปหานำถ้ำนำภูนำผานำป่านำดงนำป่าทรงป่าซ่า ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไว้สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือน จากทางช่องก้า พารวยเนาะมื้อนี้ที่ได้เข้าไปสัมภาษณ์คุณพ่อเพิ่น ว่าเพิ่นไปได้ตัวเลขมาจังได ที่เป็นโตใดก็รอติดตามไปพร้อมๆกันเด้อครับ เด้อครับ ครับตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปหาคุณพ่อว่าเป็นผู้ใดเนาะเพิ่นว่าเป็นผู้น้อยๆดอก ผู้น้อยๆใส่แว่นตาน่าจะเป็นผู้นี้แล้วผมว่า น่าจะเป็นผู้นี้แล้วเพิ่นถือถุงขยะอยู่นี่ สิได้ เดินตามแล้วสิได้นำเอาตัวเลขเด้อได้ยินข่าวว่าเพิ่นเป็นเซียนหวย อ๋อแม่นคุณพ่อที่ว่าเป็นเซียนหวยอยู่วัดนี่บ่ครับผม โอ้ยครับสวัสดีครับโอ้ยพ่อ
สวัสดีจ้า
ครับวางไหนเนาะผมได้ยินข่าวว่าพ่อเป็นเรื่องกับหวย
ไม่ยังไงครับ กะ
พ่อได้มาจากไหนเนาะครับหวยกับตัวเลขนี่
หวยกับตัวเลขนี่มันได้มาในลักษณะที่มันนิมิตเห็นซื่อๆดอกลูก
อ๋อเป็นนิมิตไหมครับอ๋อเป็น
การนิมิตเห็นคล้ายๆกับว่ามันสิว่าจะเสียงมง่ายไปหาก็บ่แม่นดอก แต่ว่ามันก็อยู่นำโชคนำ
ครับ แม่นครับ
วาสนาของแต่ละคนนั่นล่ะ
ครับ
การว่ามันให้ไปแล้วบางคนก็ไปออกในกระเป๋า คือบ่ผู้บ่มีโชคแต่ผู้มีโชคปุ๊บ
อ๋อ
แค่ได้ยินนกฮ้องเทื่อมันก็ถือ
ออก อ๋อ ว่าจั่งซั้น
เพราะฉะนั้นการที่ ว่า พอเซียนนี่มันหักบ่แม่นหรือจะเจาะจงเลยก็บ่แม่น
อ๋อ ครับ
มันเซียนนำทุกคนเพราะว่าวาสนาขึ้นมันก็จะได้ทุกคนจังซี่นะลูก
อ๋อแม่นวาสนามันคู่กัน
เพราะฉะนั้นเฮาสิเจาะจงเลยบ่ได้คำว่าบ่ได้ก็หมายถึงว่า
อ๋อครับ
คันจะบ่มีบุญวาสนา
เห็น
ไปได้เลขดีแล้วก็ไปออกในกระเป๋า
ออกในกระเป๋ามันหมายความว่าจั่งใดออกในกระเป๋า
หมายถึงว่าบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
คิดพ้อโอ้ยเลขอยู่ในกระเป๋า
อ๋อ บ่ได้ซ้ำ
นั่นแหละ
อ๋อครับผม
<laughs>
แล้วงวดนี้พ่อได้ตัวใดน้องวดนี้
งวดนี้พอ144
144ตัวเดียวเลยบ่ครับ
ตัวเดียวโคโล
อ๋อตัวเดียวโคโล เอ
<laughs> แต่อันนี้บ่ถึงว่ามันสิออกบ่ออกนี่ก็พอก็บ่ได้
อ
เก่งถึงศาสตราจารย์ปานนั้นดอกลูกเอ้ย
อ๋อครับ
ปัญหาก็คือว่าพอมักตัวนี้ซื่อ
มักตัวนี้ซื่อๆตัวเดียวแคน
<laughs> ตัวเดียวก็โล
โอ้ตัวเดียวโคโล แล้วได้ยินว่าพ่อไปพ้องูจงอางนี่ไปพ้ออยู่ไสครับผมงูจงอางใหญ่
งูจงอางนี่มันอยู่ในไฮ
ครับ
การมาอยู่ในไฮนี่เริ่มแรกมันนั่น หนูอาหารของงูเนี่ย
ครับ
มันอยู่หม่องพอนอน
ครับ
งูไอ้หนูกับงูเนี่ย
ครับ
งูเนี่ยมันชอบหนู
ครับ
แต่ พ่อก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังจัง งูตัวใหญ่อย่างซั่นและงูจงอางอย่างซั่นมันสิเข้ามากินหนู
ครับ
มันเข้ามาจากกลางคืนแล้ว
ครับ
เสียงดัง คือกันกับคนเคาะอันนั้นนี่เปิ้งบางเปิ้งบางแต่พอหากบ่ได้ลุกออกมาคันลุกออกมาก็อาจจะเกิดปัญหาได้
อืม อ๋อ
พอเกิดปัญหาได้นี่ก็หมายถึงว่าตื่นยามมื้อเช้ามาพอจังนั้น
ครับ
พอตื่นยามมื้อเช้ามาพอก็กลับบ้านกลับบ้านแล้วปุ๊บเอาข้าวมาให้หมา
อืมกลับมา ครับ
เขามาเสร็จพ่อก็ย่างอยู่กลางไห้
ครับ
พอย่างแล้วปุ๊บเมื่อยก็เลยมานอน
ครับ
พอมานอนปุ๊บเนี่ยก็ ยินเสียงหมาเห่า
ครับ
เอ๊ะหมากูมันเห่าเอียงเห่าคนบ่สินะ ก็เลยออกมาเบิ่ง
อืม
หมาเห่า ทั้งเข้าทั้งออกทั้งเข้าทั้งออกทั้งกล้าทั้งหันนี่ลักษณะจังซั่น
ครับ อืม
พอก็เลยว่า คนกับคนมาเนี่ยมันต้องมาทางหน้าฝายเนาะว่าซั่น
ครับ
พอก็เลยเพ่งมองไปทางหน้าฝาย
ครับ
พอมองไปทางหน้าฝายปุ๊บนี่ก็บ่เห็นคน กลับมา
ครับ
มันนั่นยกข้อ ถ่าพอหรือมันยกข้อตั้งแต่หมาเห่ามันพุ่นอันนี้เหตุผลตรงนี้พอยัง
ครับ
อธิบายบ่ได้เพราะว่า
ครับ
ตอนพอเห็นน่ะมันยกข้อแล้ว
ครับ
การยกข้อเนี่ยเพียงตาพอเนี่ย
อ๋อเพียงตาพอเลย
เพียง มันจะชกแล้วแค่ว่าเดียว
อ๋อ มันเข้ามาในบ้านหรือจั่งใดพ่อ่
บ มันอยู่หน้าประตู
อ๋ออยู่หน้าประตู
มันอยู่หน้าประตู
อ๋อ
มานี่ก็ พ่อก็เลยเห็นน่ะ
ครับ
พ่อก็เลย ตกใจแห้ง
ครับ
ขนสั้นขนฉี่โตเหลียง
บ้านเลขที่นี่บ้านเลขที่หยังน้อพ่อ
210
210บ่ครับโอ้บ้านเลขที่
210มาเลยทีว่า
บ้านเลขที่210พ่อได้ตัวเดียว144ตัวเดียวเลย
210 แม่น
ตัวเดียวโคโล
แต่ว่าบ่ได้เจาะจงหรือว่าบ่ได้เน้นหนักหรือว่าบ่ได้ชี้บอกให้
ครับ
คนนะเพียงแต่ว่าพอมักตัวนี้พอก็บอกไป
ครับ อ๋อพ่อก็มัก
ซื่อ สิซื้อพ่อก็ซื้อตัวนี้ละจังซี่นะ
ครับผม ครับอ๋อพ่อก็สิซื้อตัวนี้
ปฏิว่าเจ้าคือเป็นผู้ชี้ ให้คนเล่นการพนันเนี่ยมันบ่แม่นเด้พอเล่นแต่ เลข หวย
หวยรัฐบาล
รัฐบาล
แม่น
พอบ่เล่นใต้ดินนักเที่ย
อ๋อครับแม่น
เดือนหนึ่งหรือว่างวดหนึ่งนี่ก็
มันก็บ่หลายตัวเนาะตัวเดียว
อาจจะ2ใบอาจจะ3ใบหรือ
ครับ
งวดละใบจังซี่
ครับอ๋อ
บ่เว้น แต่มันก็สิซื้อหลายกว่านั้นก็ซื้อบ่ได้ดอกเพราะหยังว่าติเฮาบ่เป็นคนร่ำคนรวย
ครับ แม่นครับ
เฮาก็ซื้อแค่
ซื้อพอได้ฟัง
พอฟังซื่อ
ห่าเที่ยมันบุญหล่นทับเนาะ
เสี่ยงโชคซื่อๆสินะ การเสี่ยงโชคอย่างหมายความว่าบางเทียนักคนภายในประเทศไทยมันก็หา6-70 ล้านจักสิถือผู้ใด
แม่นครับ
เฮาก็บ่ฮู้เพียงแต่ว่ากำหนดว่า
มันก็ว่าเสี่ยงโชคเนาะ
บางเทีย
ครับ
มันมีความหวังนะผู้เฒ่าบ่มีงานเฮ็ด
แม่น
มันมีความหวังซื่อๆ
บ่ ว่าแต่ผู้เฒ่าผู้หนุ่มล่ะครับมักคักตัวเลข ครับ
หาความหวังจังซี่ดอกถ้าโชคเข้าข้างเฮาเฮาก็โอเคจังซี่นะ
ครับ ครับผม
บ่เข้าข้างเฮาเฮาก็ไปเป็นบ่ต้องซีเรียสหยัง
ครับผม
คือซื้อแล้วใบหนึ่ง100จังซี่เฮาก็บ่ได้ ว่าสิเสียดายมันเพราะว่า
ครับ
หยัง
ครับ
เล่นเพื่อ
ครับ
บางเที่ยซื่อๆอาจจะ
อ๋อ ครับ อาจจะได้
โชคเข้าข้างเฮา
แม่น บางเทื่ออาจจะได้
แต่บ่ เล่นเสียเลยสมมุติว่าเฮาอยากได้เงินจังซี่เฮาบ่เฮ็ดงานเฮาสิได้บ่
บ่ได้แหล้ว เราก็ไปเฮ็ดงานพู้นแหล้วค่อยสิได้
ต้องเฮ็ดงาน
แม่น
มีงานก็ต้องมีเงินจังซี่นะ
ครับแม่นครับ
อันนี้คือกันว่าเจ้า
อ๋อ
ถือเลขจังซี่บ่ถือข้ามได้บ่ถือจักเที่ย
<chuckles> แม่น
แม่นบ่เหตุผล
แม่นครับแม่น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 
ที่พ่อเว้ามันถือว่า นั่นแหละ
ครับ
เพราะฉะนั้น การที่เขาจะซื้อนี่ก็มาเสี่ยงโชคบ่ได้
อ๋อ ครับ
ซีเรียสบ่ได้กำหนดว่าโอ้เดือนนึงกูจะซื้อตัวนั้นนี่บ่ว่า
ครับ
เฮาเอาไปตาม
แม่นความมัก
คิดอยากบ่คิดอยากเขาก็บ่ซื้อจังซี่นะครับ
แม่น ครับ
บ่ได้ซีเรียสปานนั้น
แม่นครับ
มีหยังอีกว่าบ่ล่ะ
ตัวเลข บ่มีหยังแล้วครับมีเท่านี้แหล้วครับแต่
ก็มีเท่านี้แหละที่พ่อเว้าก็ได้
ย้ำให้จักรอบหนึ่งนะครับ บ้านเลขที่กับตัวเลขนี่
บ้านเลขที่พ่อนั่น210
210
ตัวพ่อที่ซื้อนี่ก็คือ144
144 อ๋อ เพราะว่างูใหญ่เพิ่นก็มายกคออยู่หน้าบ้าน
144 ยกจังซี่ หน้าบ้านก็อยู่ไห้ว่ามันบ้านหม่องนอนได้
อืม บ้านอยู่ไร่แต่มีบ้านเลขที่บ่ครับอยู่ไร่
บ้านเลขที่อยู่ไห้นี่ เราถามไหม น้อยๆบ้านเลขที่อยู่ไห้เลขที่เท่าไหร่414เนี่ย
ฮะ
414
414แม่นบ่ครับฟังใหม่แหน่มัน
มัน 414มันบ่น้อย
114นั่นเห็นบ่อันนั้นก็144นี่114 อ๋อ
114 นั่นแหละบ้านเลขที่ไอ้ตัวอยู่ไห้
เอาๆผมก็สิได้ลองไปไว้นำจักใบอยู่
<laughs> ลองเบิ่ง
ครับลองเบิ่งเนาะก็ให้ไว้ว่า
บ่ประกันเด้อ
แม่นซื้อไว้พอได้ฟังหาเที่ยมันบุญหล่นทับ
จังหน่อยจังได้ก็สร้าง
เดี๋ยว
คือบ่อยากสนับสนุนให้คนเล่นการพนันดอก
แม่น
แต่ว่าคนที่ไม่มีงานทำเยี่ยงพอเนี่ย
ครับ
ก็เสี่ยงว่าเพื่อดวงเขา
แม่นครับแม่น
ซื่อๆกษัตริย์มันก็บ่มีความหวังคือเขาไปยังกษัตริย์เขาเห็น
แม่น มันต้อง
ให้เห็นหน้าก็ตามเขาก็ต้องหวังมีการหวังแหละเขาก็มีการได้สำเร็จน้ำก้นจริงๆนะ
แม่น มันต้องมีความหวังแม่น ครับ มันต้องมีความหวังคน
ก็
ครับ
สวัสดีค่ะเฮ้ยหลานหน่อย
<chuckles> ครับผมเราก็ได้ฟังจากคุณพ่อเนาะตัวเลขก็ได้มาแล้วครับผมตัวเลขมาแล้วได้มาแล้วครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด มันสิบ่ได้พลาดจากคลิปดีๆข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องก้าพารวยครับว่าผมสิพาไปเจาะหา คนฝันแม่นหรือเซียนตัวเลข อยู่สถานที่ใดเนาะมื้อนี้ก็ได้มา ที่วัด วัดหลวงพ่อทองโตเนาะครับเนาะ วัดหลวงพ่อทองโตครับ ผมก็เพิ่งมาเที่ยแรก โอ้ย ขอบคุณพ่อเด้อครับเด้อที่ให้
ครับ สวัสดีครับ
แนวทางครับผม ครับ
สงกรานต์นี่ขอให้เจ้าจงเจริญ
ครับ ก็จะได้รวยๆ นำกันแล้วครับงวดนี้ ครับ เดี๋ยวก็จะได้ ครับ พอดีก็พ่อเพิ่นก็ย้ำให้เนาะ เอา ผมจะบอกอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็เพิ่นก็มัก 4 โอ้ เดี๋ยวๆ 144 ครับ กับ 114 ครับผม ก็ฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็โดนพอสมควรแล้วครับ โดนพอสมควรแล้ว ครับ นี่ก็ตัวเลขป้ายทะเบียนรถไอ้แดง พาไปทุกที่ครับผม ไปทุกสถานที่ อ้าว คลิปนี้ก็ขออนุญาต FC นะครับเด้อ ขออนุญาต FC จบลงเพียงแค่นี้ครับผม จบที่ป้ายทะเบียนสวยๆ เนาะครับเนาะ ครับ กราบสวัสดีครับ